เลขเด็ดฮานอยครับผม ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม เมื่อวานเข้าตัวเน้น 04 นะครับผมกับเข้า 30 ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 4 รอง 7 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมเข้ามาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ พิเศษปกติ VIP ครับผม 14 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม เมื่อวานนั้นให้เด่น0รอง3ครับผม3ตัว504กับ238นะครับ2ตัวครับผม03 04 05 32 33 38ตัวกัน28 54แล้วก็88นะครับผมผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผม009กับ56ครับต่อได้วิ่งรูด0นะครับผมวิ่งรูด0บนครับผม รอบปกติครับผม630กับ22ครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่30นะครับผมเป็น2ตัวเด่นครับ วิ่งรูด0วิ่งรูด3นะครับผม รอบ VIP ครับผม657กับ04ครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่04นะครับผมเป็น2ตัวเน้นด้วยนะครับผมเข้าที่04นะครับผมเป็น2ตัวเน้นด้วยนะครับ สรุปครับผมวันนี้สายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยครับผมสายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยรอบปกติเข้า2เด้งครับผมวิ่งรูด0วิ่งรูด3นะครับ สำหรับสายเจาะครับผมรอบปกติ2ตัวบน30นะครับผมแล้วก็รอบ VIP 2ตัวล่าง04เป็น2ตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม15 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น4ครับผม เด่น4รองเป็น7นะครับเด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้3 4 3ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม3 7 5ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา3ตัวเด่นนะครับผม3 4 3ครับแล้วก็3ตัวรองครับผม3 7 5นะครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น4ครับผมเด่น3ตัว3 4 3นะครับผม เราก็จะตัด2ตัวเด่นได้4 3ครับผม เด่น4รอง7นะครับผมเด่นรองรวมกัน4 7ครับผม รอง7ครับผมรอง7รอง3ตัว3 7 5นะครับผม เราก็จะตัด2ตัวรองได้7 3ครับผม7 3กับ7 5นะครับ ส่วนตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นครับผม3 2ครับ3 2นี้ก็จะแปลงมาจาก3 3นะครับผม3 2ตัวครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม3 5ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม วันนี้ได้เด่น 4 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัว 3 4 3 รอง 3 ตัว 3 7 5 ครับผม เด่น 4 รอง 7 นะครับ เด่น 3 ตัว 3 4 3 รอง 3 ตัว 3 7 5 ครับผม เด่น 2 ตัวนะครับ 4 3 4 7 รอง 2 ตัว 7 3 7 5 ตัวกันเป็น 3 2 3 3 แล้วก็ 3 5 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวนะครับ 4 3 4 7 รอง 2 ตัว 7 3 7 5 ตัวกันเป็น 3 2 3 3 แล้วก็ 3 5 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น 4 รอง 7 ครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 4 รอง 7 ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 3 4 3 ครับผม 2 ตัวนะครับผมเน้นไปที่ 4 3 กับ 7 5 ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 3 4 3 ครับผม 2 ตัว 4 3 กับ 7 5 ครับผม สำหรับใบนี้ครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่ 15 ครับผมกุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 7 ครับผม วิ่งรูด 7 นะครับ 4 ตัวครับผม 9375 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 4 ตัวนะครับผม 9375 ครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวให้เป็น 3 ตัวนะครับผมแล้วเราก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผม4ตัว9375นะครับผมเราก็จะตัด3ตัวได้937ครับผม937กับ375นะครับผม2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นวันนี้ครับผม73ครับผม 75ครับผม แล้วก็79ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผม35ครับ39ครับผม แล้วก็59ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม15 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับผม4ตัว9 3 7 5 3ตัว9 3 7กับ3 7 5ครับผม วิ่งรูด7นะครับ4ตัว9 3 7 5 3ตัว9 3 7กับ3 7 5ครับผม2ตัวเด่นนะครับ73 75 79ตัวกันเป็น35 39แล้วก็59ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ73 75 79ตัวกันเป็น35 39แล้วก็59ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่375ครับผม73กับ75นะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่375ครับผม2ตัว73กับ75นะครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่15ครับผมกุมภาพันธ์ 2569นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด4ครับผม วิ่งรูดเป็น4นะครับ4ตัวครับผม4ตัววันนี้ครับผม6343ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับ เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม6 3 4 3ครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วเราก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด4ครับผม4ตัว6 3 4 3นะครับเราก็จะตัด3ตัวได้6 3 4ครับผม6 3 4กับ3 4 3นะครับผม2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นวันนี้ครับผม4 3ครับผม4 3กับ4 6นะครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผม3 2ครับ3 3ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย3 6ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม15 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด4ครับผม4ตัว6 3 4 3 3ตัว6 3 4กับ3 4 3ครับผม วิ่งรูด4นะครับ4ตัว6 3 4 3 3ตัว6 3 4กับ3 4 3ครับผม2ตัวเด่นนะครับ4 3 4 6ตัวกันเป็น3 2 3 3แล้วก็3 6ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ4 3 4 6ตัวกันเป็น3 2 3 3แล้วก็3 6ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่3 4 3ครับผม2ตัวนะครับผม4 3กับ3 3ครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่3 4 3ครับผม2ตัว4 3กับ3 3นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ